ครับผม วันนี้ มีแกงเห็ดเผาะครับ สนใจบ่ ใครอยากมาเด้อเห็ดเผาะ แต่บางคนกินบ่เป็นก็บ่ต้องมาเด้อ แกงเห็ดเผาะสูตรมั่วๆ มั่วๆหน่อยอร่อยแน่สูตรผม เครื่องปรุงก็บ่ต้องแนะนำหยังหลายเนาะไอ้มีพริก ตะไคร้ หอมแดง สำคัญเลยตัวเนี้ยเครื่องแกงตามเครื่องแกง เอามาเริ่มกันเลยครับ ปลาร้าเด้ออย่าลืมปลาร้ามีอาจ ผู้ใดอยากซีมไปซื้อเอาเราอยู่เฮือนพุ้นละ ปลาร้าตอนมีอาจแต่ว่าตักมาแต่นานบ่ได้เอาตอน ของดีมีอาจ เริ่มเลยครับมาโขกอันดับแรกโขกกันครับโขก ตะไคร้ก่อนเด้อ ตะไคร้ก่อนครับ ใส่ไข่ไว้ก่อนโขกก็ต้องโขกให้ละเอียดเลยโขก พอ ส่ำหนึ่งนี่ พอตะไคร้มันแตกแล้ว ใส่ พริกลงไปครับ พริก ต้องให้มันแหลกหลายแหละครับแกง ให้มันเป็นหน่วยเป็นหน่วยเนี่ย เวลา หอมแดงครับผงไปโขลกเครื่องแกง ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเอาแหลกหลาย ไม่ต้องละเอียดคือจัง ตำแจ่วบองดอก ตำนี่ละ ผมตำแจ่วบองเอา มันครับ เตาเรา ใส่น้ำไปเล็กน้อยนะครับ ใส่หลายครับใส่หลาย เอาเครื่องแกงลงครับเครื่องแกง ที่เราโขลกไว้นะ มาเลย หัวมันหอมจังหน่อยครับ ให้มันหอมๆเลยครับหอม ก็มันได้แล้วหอมตามที่ต้องการแล้วก็ น้ำไปครับ น้อย ต้องยิงก็บ่ต้องใส่น้ำหลายปานใดเลยครับเพราะว่า ลาดแกงอ่ะเดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะออกน้ำของของใส่จะออก ใส่น้ำลงไปแล้วก็ เติมที่เด็ดมีอาลงไป ปลาร้าครับ ปลาร้าไป โอ้ ปลาร้าไม่มีอาบ อ๋อหมด3 บาทแล้วบัด พอเดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วก็ เอาเห็ดลง เห็ดลงไป ลงก่อน ใส่เห็ด นี่ ใส่หลายอย่างครับผม นี่ อร่อย เห็ดกับบวบอยู่เป็นข้าวด้วยครับ พอ เห็ดมันสุกแล้ว เริ่มปรุงได้เลยครับ แป้งนัวใส่แล้วได้มากกว่าเลยครับใส่มากใส่มากมัน ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายเอาอีกว่า จิ้มเอา มักเค็มก็ใส่เค็มครับ มักจืดใส่จืด มักจางก็ต้องใส่ จิ้มเบิ่งครับ ว่าอะไรไปอีกหน่อยนึง โอ้ยหอมแกงเห็ดเด้เดี๋ยว ครับ ใส่หลายหรอกเค็ม ปลายมีอาดนัวละโอ้ปลาแดกมีอาดนัวละทั้งนัวทั้งแซ่บทั้งหอมทั้งมีอาด ก็ อันนี้ ของผมนี่สิใส่ หยังล่ะ หาบ่พอ ด้วยข้าวคั่วลงมาหนึ่งด้วยครับ เพื่อความหอม ใส่หลายมันจะเป็นอ่อม อย่าลืมลูกโดดนะครับเอาลงไป ลูกโดด ให้มัน ลุกได้ยังไง อันนี้ก็ ผักอีตูด้วยครับ ผักอีตูใบแมงลักเขาเนี่ย ใบแมงลักคนไทยขึ้นมาผักอีตู ผักติ๋วครับใส่ลงไป เพิ่มความเปรี้ยว ปิดฝาไว้ครับข้าว เรียบร้อยครับ ปิดไฟ ซิมเบิ้ง มันเด้อ โอ้ยบอกว่าถือ แซ่บปานไหนแต่ว่าแซ่บขนาด โอ้เห็ดเผาะเด้อใครอยากกินเห็ดเผาะ คนมุสตกดอกหากินเห็ดเผาะก่อนเลยล่ะ ข้ามก่อนสอนมึงบุนี่ โอ้โห ไปอยู่ครับ พักเถิดไปเรื่อย อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ติดตามผมหน่อยอร่อยแน่